Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลอีกแล้วผมนะของนะค่ายufauae168 แล้วผมนะลุยกับของยูฟาอีกแล้วมาลุยกันนะผมนะวันนี้ก็ต้องจับจุดกันเลยผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้สถิติดูดิสถิติตอนนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะเห็นไหม ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันซ้ำแบบไหนเห็นแต่ว่ามันอยู่ในช่วงการสลับมาเห็นไหม แล้วแม่งไหลแล้วเว้ย ไหลต่ำว่ะ เอาไงดีวะ แต่ว่าต้นเกมน่ะเห็นไหมที่มันไหลต่ำมาสองไม้พอมันไหลสองไม้ปุ๊บมันตัดเปลี่ยนผู้ชมนะ เปิดแรกนี่ขอสูงก่อนละกันคิดว่าน่าจะเป็นสูง ทุนอยู่ 7,000 นะผมนะคือไม่กระจายเลยนะเปิดแรกจะไม่กระจายเลยจิ้มเดียวพออ่ะจุดเดียวพอเลย เอาลองดูว่าผมนะว่ามันจะตัดหรือเปล่า ไม่น่าจะรอดว่ะ ถ้ามันสลับมันต้องสลับตั้งแต่ไม้เมื่อกี้แล้วใช่ไหมล่ะเป็นสูงต่ำสูงต่ำคราวนี้มันไหลมาสองไม้ อ่ะดูที่ไม้แรกเป็นยังไง ไม้แรกจะโดนหรือเปล่า เขย่าดิโอ้โหลีลาเกินมาแล้วมาละมาละสวยงามเอี่ยว56 <laughs> เอาเลยเว้ยไม้แรกโดนเต็มเต็มก็ผมนะ ไม่มีคูณ2ให้เลยว่ะ คูณ2มันเป็นหล่นอยู่ต่ำเอี่ยวอ่ะบวกมา 7,700 ปกตินะถ้าเกิดว่าไม่มีคูณช่วยนะถ้าเป็นไฮโลพี่ยมนะมันก็จะได้ 7,000 ใช่ไหมล่ะแต่นี่แม่งได้ 7,700 ว่ะเฮ้ยมันเพิ่มมาให้อีก700ดีว่ะอ่ะ 14,700 มาแบบนี้เอาไงดีวะสลับหรือจะไหลดีวะเอาไหลดีกว่าเนาะ เผื่อจะเป็น2ตัด2เดาเลยบอกตรงว่าเดาเลยแต่จะเดาแบบหมดตากครับพี่ยมนะไม่กระจายด้วย มารอบนี้เอาจิ้มเดียวพอจุดเดียวพอวัดใจครับผม เล่นแบบนี้เขาเรียกว่ามาเอาตรงๆนะผู้ชมนะคือแม่งไม่ต้องกระจายไม่ต้องอะไรเลยขอแค่โดนในด้านสูงอย่างเดียวนี่พอเลย คูณไม่หล่นเลยว่ะสูงอะไรวะ ปึ๊บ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 เรียบร้อย โดนอีกครับผมนะเน้นๆนะว่าเฮ้ย2ตัด2ต่อไปนี้แหละผู้ชมนะไม้ต่อไปนี่แหละจะงานยากหน่อย มันจะเป็น2ตัด2เลยหรือว่ามันจะไหลมา3ซึ่งไอ้ตัวเดิมที่เป็นสูงอ่ะตัวเดิมที่เป็นสูงอ่ะคือมา3ไม้ใช่ไหมล่ะ3ไม้แล้วตัดเปลี่ยน โอ้โหมันหันหลังหนีเลยว่ะดูดิ2ไม้ตัวนี้ขยับมาอยู่ที่ 30,870ไม่ชมนะด้วยทุน 7,000 นะ เอาไงดีวะ ไหลต่อดีกว่าเนาะเพราะว่าตัวเดิมของสูงนี่คือแม่งไหลมา3ไม้ ไหลมา3ไม้แล้วตัดเปลี่ยนสลับอันนี้มันมา2ตัด2ว่ะ ไหลต่อแล้วกันอ่ะลองดูแต่ไม่หมดตักนะผู้ชมนะเปิดนี้ไม่หมดตักนะ เอาแค่เต็งพออ่ะ ถ้าพลาดไปก็ไม่เป็นไรครับผมนะกำไร 13,000เอาดิไม่ไหวก็ไม่ฝืนนะผมนะ เกมนี้มันเสียอย่างเดียวคือมันเล่นนานไม่ได้เกมมันจะสลับเร็วมากมันจะเปลี่ยนเร็วมาก มาไหมมาไหมไม่มาโอ้ยอะไรวะไม่ไหลว่ะ ไป2ตัด2เสยเลยว่ะ เกมนี้นะผู้ชมนะถ้าเกิดว่ามันเริ่มสวนความคิดเราละอย่าไปดันสู้นะดันค่อนข้างยากนะเคยลองดันมาละ ดันไปเป็น10ไม้สู้มันไม่ไหวเกมนี้ก็เล่นก็อย่าเล่นหลายไม้ผู้ชมนะนี้ก็บอกไว้ก่อนผู้ชมนะผมก็เอาแค่นี้แหละผู้ชมนะเอาไปหาเล่นเกมอื่นดีกว่าไปเล่นไฮโลต่อดีกว่าครับผมนะก็สำหรับ ufauae168 ครับผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ